Chị ơi.
Chụp hình giùm cô, chụp hình ai vô đi. Không, ý là chụp cái điện thoại em.
Chụp vào điện thoại của ba ấy má.
Má đi rồi má ơi, đi rồi má. Đi rồi má, trời ơi vô mánh đứng ở đây hết đi không?
Đi đâu rồi má? Vô mánh cái gì không biết. Nào là. Bây giờ phải ra ngoài á hả?
Ngoài đúng không đi ra ngoài.
Ra ngoài cắt.
Ừ. Cha lọt giờ ra kìa.
Ra ngoài rồi má ơi.
Ra ngoài
Ok. Cái cửa, cái cửa, cái cửa ơi.
cái tay xuống coi. Má mày đi qua đây.
Tôi ra bên kia tôi chuẩn bị. Ơ. Ôi, quay được cả Charlotte cả Mina. Quay được một trong hai. Ô ra ngoài rồi. Phải ra ngoài rồi, phải ra ngoài. Ôi mình như kiểu là đấy. Oh my god. Đó ở đâu vậy trời ơi? Tắc đường rồi, tắc đường rồi. Beautiful, so beautiful. So many, so many. Chưa thấy Việt Nam luôn. Xe sau, xe sau. So beautiful. See you.
I love your phone case so much.
Oh, thank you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 . สวยมาก Xếp hàng nào, xếp hàng.
Are you guys excited for tomorrow?
Ôi,
Tomorrow is
yes.
brand new.
Thank you so much.
We have the grand spirit.
Cố lên. Tomorrow fighting, fighting.
Tomorrow fighting.
Fighting. Susuna, Susuna. Woohoo. Susuna.
Thank you for coming, really.
Susuna. Go, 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 go.
I don't know. Nhiều hoa hậu quá. Oh, so many people. Photo. So beautiful. เดี๋ยวรอสักครู่นะ ถ้าเดาไม่ผิดควีนอุ้มกำลังเดินลงมา สักครู่นะ เธอสู้ ฉันก็สู้ โอ๊ย ทุกคนดูนะ ทุกคนเตรียมไทยแลนด์นะ <laughs> ตอนเนี้ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง หาอยู่ มายัง เตรียมไทยแลนด์นะ เพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวจะยืดแขนให้ทุกคนได้เห็นเอง มายัง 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 หาอยู่ หาอยู่ เอายัง เอายัง หรือว่าควีนอุ้มของเราจะปิดท้าย ว้าย ช่วยด้วย ระวังกระเป๋าด้วย ขอบคุณครับ กำลังนะครับ จะสู้เพื่อทุกคนเอง อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อุ้มทวีพรนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะพาไปหา อุ้มนะคะโกร นี่นะคะ เจอแล้ว
ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้
นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคน แม่กำลังให้กำลังใจนะคะ ควีนอุ้มนะคะ
โอ้
คอมเมนต์ให้กำลังใจควีนอุ้มได้เลยนะคะ รออยู่นะคะ รอให้กำลังใจอยู่นะคะ พิมพ์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ สวยมาก อุ้มสวยมากนะคะ ให้กำลังใจควีนอุ้มกันได้เลยนะคะ พรุ่งนี้จะถึงวัน final นะคะ สวยมากไทยแลนด์นะคะ อุ้มสู้ๆนะคะ อุ้มสวยมาก อยากให้นางมีออร่ากว่านี้สู้ๆค่ะ น้องอุ้มสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ แฟนคลับให้กำลังใจอย่าง สวยมากนะคะ สู้ๆนะคะ อุ้มสวยมากจ้า น้องก็ทำเต็มที่ในทุกๆวันนะคะ ฝากเชียร์น้องด้วยนะคะควีนอุ้มนะคะมิสแกรนด์ ไทยแลนด์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวัน final แล้วนะคะ ตัดชุดราตรีใหม่ชุดยังมาไม่ถึงนะคะ ทำให้เต็มที่ในทุก moment นะครับคุณอุ้ม ทำเต็มที่นะคะ Fighting อุ้ม รอชมเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ รักอุ้มจากเมียนมานะคะ เก่งที่สุดแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ลุ้นสุดนะคะ ฝากให้กำลัง
ด้านในเลยถึงแม้จะถือกล้องไลฟ์ก็ตาม <laughs> จะไปลมแล้วอ่ะ อะไรให้ดูภาพรวม เจอยังเจอแล้ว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  แต่ว่าอยู่ได้แป๊บเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้วัน final เดี๋ยวต้องมี everyone who watching this live, so she will be on here around I guess it's 10 to 20 minutes because tomorrow is the final competition day, so she will have to have some meeting and talk about their the base preparation for her shows tomorrow. สุดไวนอน Where is Mina? I don't know. It's Taweeporn live, you know, guys. For a moment. เฮ้ยเต็งอย่ามาพูดอย่างนี้นะ อันนี้บ้านอุ้มนะจ๊ะ อ่า มันไม่เห็นนะทุกคน สักครู่นะ คือไม่อยากบังกล้องคนอื่นอะแต่ก็ไม่อยากเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวรอเขาคุยกันสักครู่หนึ่ง
ห้ามไปกินเหล้ากันรู้ไหมต้องไปกิน ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสเตเดียมก็ค่อยไปเอามา ห้ามใช้เสียงจนกว่าจะเข้าสเตเดียม
ใครถามหามีนาฉันจะบล็อก
สุดท้าย
หยุดก่อน ทำนี้ไม่ได้นะ
ก็ได้นะ
ใครทำอ่ะฉันบล็อกนะ ใครถามหาบล็อกนะ นี่ฉันเหงื่อแตกนะ เหงื่อซมนะ
มีใครมาถึงวันนี้บ้าง
อ่ะไม่สนใจ
เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะแน่
ออกแล้วนี่เลยคนนี้มาถึงคนแรก อะไรนะ คนนี้มาถึงคนแรก ไปจริงเลยเปล่า มาฟังกัน คือเซตีมาด้วยกันหมดเลยเตมาด้วยใช่ไหม คุยได้นะแต่ชอบเป็นอย่างเงี้ย
เออเออ นั่นไง
เอาไปทำอะไรได้อะเนี้ย
เมื่อกี้เจอมีนาแล้วรู้สึกยังไง
เออ
เอามายืนได้ถามแล้วเรา อะไรนะ ไม่ได้ดูเลย present ตัวเองเกินไปปะหรือว่าเราทำเราไปให้เพื่อนเพื่อนนางงาม
เออ อืมทำใช้อะไรก็ว่าไป
limited edition เลย
เอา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 อืม อืมอยากรู้อยากรู้ด้วยเอออยากคุยด้วย
อยากรู้ด้วย
เอออยากคุยด้วย อืมแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เนี่ยบ้านเราชอบเงียบแล้วเนี่ยเรา
อืม
บอกให้เก็บเสียงอะอะไรนะ บอกให้เก็บ ไม่พูดเราถามตอบได้เป็น Q&A แบบ soft ๆ
วันนี้กินข้าวกับอะไร
เมื่อกี้เจอมีนา
ลืมมาดิ
รู้สึกยังไง
อืม
รู้สึกยังไง ฮะรู้สึกเรื่องอะไร
ฮะ
เจอกับมีนอ่ะเจอกับมีนอ่ะเจอมีนแล้วอ่ะ
ดีใจ
เออดีใจ
เออ
โอ้ย
เออ
เอาความเหนื่อยทั้งหมดมาให้หนูเอาความเหนื่อยของพี่ทั้งหมดมาให้หนู
ฮะ ถ้าให้ได้นี่เอาให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนี่ไม่เก็บไว้กับตัว แต่ประเด็นมันให้ไม่ได้ไง มันต้องเหนื่อยเอง ชอบชอบ หิวโหยกันมานานเลยสิ มินเวฟอินเดียนนาวอะไรนะ มินเวฟอินเดียนนาวอ่ะ
อืมหิวหิวเออ
อันนี้เป็นคนคิดใช่ไหม
อืมอืมอืม อืมอืม ฮะ
อะไรนะ ไม่รู้ใครที่เพิ่งมานี่เลยสองคนเนี้ยชอบหรอไม่ ดูแล อะไรชี้ให้ดูอะไรอยู่ เนี่ย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี มีความสุขไง ฝากก่อน อยากกอดนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเหนียวมาก ไปถึงตัวเราเนี่ยค่ะเหนียวตัวเขาอะสะอาด ละเริงละเริง อารมณ์ดีแล้วไง อะไรก็ว่าไป อารมณ์ดี แกดูหุ่นด้านข้างแกดูหุ่นด้านข้างนะ อันเนี้ย พระเจ้าก็ไม่ได้สร้างนะคะสร้างเองค่ะเข้ายิม อารมณ์ดีเกิน ยบยบยบกับพี่จอย เจออย่างเจอแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะทุกคน ดีดมากไม่มีคำว่าเครียดถูกต้อง นี่แหละค่ะออร่าคนมง เคยเห็นออร่าคนมงไหม
ใครที่ถ่ายรูปไปกับหน้าเอาลงมาเร็วๆได้ไหม ไม่ได้มันต้องแต่งแล้ว แบบน่ารักกว่า
จะคู่เดี๋ยวไปแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวต้องไปนอนแล้วนะ ต้องไปเตรียม speech ก่อน เพราะถ้าจะอยู่นานจะไม่ได้เข้าไป speech นะ
สู้ วางแผน
ไปแล้วนะคะ
อุ้ย
บ๊ายบาย
อืม
แล้วอ่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปนะ ไปแล้ว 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 ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนครับ